สวัสดีค่ะ ครูวัลเองนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อนานมาแล้วครูเคยไลฟ์เรื่องของมุมมองสายตา เดี๋ยวถ้าใครยังไม่เคยดูไลฟ์นั้นนะคะ กลับไปดูได้ครูจะลงลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ถ้าเป็นในเอ่อ Facebook ครูก็จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนของบรรยายนะ ถ้าเกิดว่าเป็น YouTube ครูก็จะลงไว้ให้ในการ์ด แล้วก็ในส่วนของบรรยายด้านล่างด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ การเมื่อครูพูดถึงมุมมองสายตาปุ๊บอะมันมีการเขียนหลายแบบถูกป่ะ มีบุรุษที่หนึ่ง มีบุรุษที่สอง บุรุษที่สาม แล้วก็มีการเขียนแบบสลับมุมมองสายตา การสลับมุมมองสายตาคืออะไรก่อน ก็คือ การที่เราอะค่ะเขียน สมมุติว่าขึ้นมาฉากแรกเนี่ย เราเขียนถึงพระเอกโดยเราแทนตัวเองว่าผม นี่คือมุมมองสายตาของพระเอกแล้วถูกป่ะ ผมงั้นผมงี้ แล้วพอเปลี่ยนฉากปุ๊บ ถัดไปเป็นมุมมองสายตาของนางเอกชั้นงั้นชั้นงี้อย่างเงี้ย แทนตัวเองว่าชั้นอย่างเงี้ย แล้วก็สลับกันไปเรื่อยๆเอ่อตัวเอ่อพระเอกก่อน แล้วก็นางเอก แล้วสลับพระเอกนางเอก แล้วแต่ว่าฉากนั้นอะ ใครจะเป็นตัวนำ อันนี้เขาเรียกสลับมุมมองสายตา หรือสลับแบบบุรุษที่หนึ่งกับบุรุษที่สามอ่ะ ผมกับเขาอย่างเงี้ยได้นะคะ ก็เป็นการสลับมุมมองสายตาทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามค่ะ ที่ครูต้องเอาเรื่องสลับมุมมองสายตากลับมาพูดอีกรอบนึงเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่ามีคนสนใจเขียนมุมมองสายตาแบบนี้แบบสลับมุมมองสายตาเนี่ยเยอะแยะมากมาย ซึ่งรวมถึงลูกศิษย์ครูหลายคนด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครูก็ให้เคล็ดลับไว้กับพวกเราก่อนนะคะว่าก่อนที่คุณจะเขียนสลับมุมมองสายตาคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าเรื่องของคุณมันต้องการ การสลับมุมมองสายตาหรือเปล่า มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณนึกจะสลับก็สลับ ความจริงแล้วนะการที่เราจะเลือกใช้มุมมองสายตาแบบสลับตัวเอกสลับมุมมองสายตาเนี่ยนะ สำคัญเลยก็คือว่าการสลับมุมมองสายตาเราต้องรู้ว่าเราทำมันเพื่ออะไรแล้วมันส่งผลต่อพล็อตหรือไม่ถ้าหากว่าคุณเปลี่ยนเป็นเขาหมดทั้งเรื่องเปลี่ยนเป็นเธอหมดทั้งเรื่องเลยนะแล้วมันไม่ส่งผลกระทบอะไรเลยกับเรื่องอ่ะ เมื่อนั้นนะคุณไม่ควรที่จะใช้สลับมุมมองสายตา เราใช้สลับมุมมองสายตาค่ะเพื่อวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ ซึ่งในคลิปมุมมองสายตานะเหมือนครูพูดไปสองอย่างก็คือเอ่อใช้เพื่อหนึ่งเพื่อที่จะปกปิดหรือหมกเม็ดข้อมูลบางอย่างที่เราไม่อยากให้ตัวละครตัวอื่นรู้สมมุติว่า เรื่องเริ่มต้นโดยพระเอกพระเอกเนี่ยเป็นตัวเอกใช่ไหมคะในเรื่องราวของเขาเราก็จะเขียนว่าผม อ่ะแล้วพอมาถ้าถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่มุมมองสายตาเป็นผมอ่ะนั่นคือผมจะไม่รู้เรื่องที่นางเอกทำลับหลังผมถูกไหมล่ะนั่นคือเพื่อหมกเม็ดข้อมูลบางอย่างที่นางเอกทำลับหลังพระเอก แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นนางเอกปุ๊บ พอเปลี่ยนมาเป็นนางเอกสลับมุมมองสายตาเป็นนางเอกเป็นตัวเอกปั๊บเนี่ย อันนี้แสดงว่านางเอกเอ่อฉันเนี่ยฉันก็จะไม่รู้สิ่งที่พระเอกกระทำลับหลังถูกไหมแล้วก็ไม่รู้เรื่องเหตุการณ์ลับหลังเลยถูกปะล่ะอ่ะเนี่ย แสดงว่าเหตุการณ์ลับหลังเราต้องการหมกเม็ดเอาไว้เฉลยในตอนท้ายอันนี้ควรใช้สลับมุมมองสายตาคุณลองไปดูละเอียดในเรื่องมุมมองสายตาได้นะคะ แล้วประการที่สองอ่ะก็คืออะไรก็คือ เราสร้างข้อสงสัยหรือสร้างตัวสงสัยเอาไว้อะเช่นใครเป็นฆาตกรเนี่ยสงสัยใครเป็นผีเนี่ยสงสัยถูกป่ะใครถูกผีเข้าสิงเนี่ยสงสัยใครเป็นกระสือเนี่ยสงสัยอย่างเงี้ยคุณเห็นยังการที่เราสร้าง suspense หรือสร้างตัวสงสัยเอาไว้เนี่ยนะ เอ่อการที่เราทำแบบสลับมุมมองสายตาเจ๋งที่สุดคืออะไรบ้างคุณรู้ไหมว่าคนไม่สงสัยผม คนไม่สงสัยผมคนไม่สงสัยฉันดังนั้นเนี่ยในเรื่องที่ผมเป็นตัวเอกใช่ไหมคะ คนก็จะไม่สงสัยผมในส่วนที่ฉันเป็นตัวเอกคนก็จะไม่สงสัยฉันแล้วพอเรื่องดำเนินไปดำเนินไปฉันเนี่ยเชื่อสนิทใจว่าผมอ่ะเอ่อก็เป็นพวกเดียวกันแล้วก็ไปเชื่อว่านาย เอ เป็นคนฆ่าและจับนาย เอ ติดคุกไปแล้วแล้วในพอเราสลับมุมมองสายตามาเป็นมุมมองของผม ผมก็เฉลยออกมา ว่าผมเนี่ยแหละคือคนฆ่าเออเฮ้ยผมนี่แหละคือคนฆ่าและตอนหลังอาจจะเป็นนางเอกวิ่งตามมาทำไมฉันจะไม่รู้ว่าแกเป็นคนฆ่าจับเลยอย่างเงี้ยก็ได้ คือการสลับมุมมองสายตาคุณต้องตั้งเป้าก่อนว่าคุณทำมันเพื่ออะไรคุณทำเพื่อปกปิดหรือหมกเม็ดอะไรบางอย่างหรือคุณทำเพื่อช่วยทำให้คนสงสัยและช่วยให้เรื่องมันจบได้นะคะข้อที่สามนะที่ครูจะบอกคุณก็คือว่า คุณรู้เปล่าว่าการที่คุณใช้เทคนิคสลับตัวเอกอะนะ มันไม่ได้ทำให้คุณมีตัวเอกสองตัวแต่มันทำให้คุณมีพระเอกสองตัวมันคืออะไรคะครูใช่ปะนี่นะคุณฟังดีๆนะคำว่าตัวเอกคือ เอ็ม ซี Main Character Main Character คือตัวละครที่เราเล่าผ่านมุมมองสายตาของเขาซึ่งเขาอาจจะเป็นตัวเดียวกับพระเอกหรือคนละตัวกับพระเอกก็ได้เวลาที่ครูพูดคำว่าพระเอกอะพระเอกนางเอกในภาษาอังกฤษเขาจะเรียก protagonist เอ่อเรียกว่า protect เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นตัวแสดงนำนักอะไรตัวตัวละครนำเออ เราเรียกได้ว่าเป็นตัวละครนำพระเอกหรือนางเอกขึ้นอยู่กับว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องของใคร ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องของพระเอก นี่แพงแล้วนะ นี่โคตรแพงแล้วนะ เพราะว่าครูเอาจากในคอร์ส เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มาให้พวกเราเลยนะ นี่กระผีกเดียวเดี๋ยวฟังดูแพงไม่แพงนะ ตัวเอกเนี่ย เอ็ม ซี หรือ Main Character คือคนที่เรามองผ่านสายตาเขา ในขณะที่ Protect เอ่อ Protagonist เนี่ยเราเรียกย่อ Protect Protect ก็คือตัวละครนำ ตัวละครนำเนี่ยคือพระเอกหรือนางเอกขึ้นอยู่กับว่าเรื่องนั้นนะเป็นเรื่องของใคร ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องของพระเอก พระเอกคือตัวละครนำ ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องของนางเอก นางเอกคือตัวละครนำ ซึ่ง เอ็ม ซี กับตัวละครนำไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเดียวกันนะคะ ต่อไปนี้ถ้าครูเรียกพระเอก ครูหมายถึงตัวละครนำ จะเป็นพระเอกหรือนางเอกก็ได้แล้วแต่เรื่องของคุณนะ อ่ะคุณดูเรื่องปกติกัน ที่เขาไม่ได้ใช้สลับมุมมองสายตาเช่นเชอร์ล็อกโฮม เอ็ม ซี อ่ะคือหมอวัตสัน ถูกปะเรื่องเนี่ยเล่าผ่านหมอวัตสัน หมอวัตสันเป็นคนเล่าให้คนอ่านฟัง หมอวัตสันเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์หมอวัตสันเป็น เอ็ม ซี ในขณะที่เชอร์ล็อกโฮมอ่ะเป็นพระเอกอ่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเขา เขาเป็นคนเดินเดินเรื่องหลักนะคะนี่คือตัวอย่างของ เอ็ม ซี กับพระเอกเป็นคนละตัวกัน ทีนี้ ถ้าหากว่า เอ่อ เอ็ม ซี กับพระเอกเป็นคนละตัวกันแบบนี้เราไม่ต้องเขียนสลับมุมมองสายตา เพราะว่ามันโหมันยิ่งเงงหนักไงคุณเข้าใจปะไม่งั้นคุณจะแยก เอ็ม ซี กับพระเอกทำไม คุณแยก เอ็ม ซี กับพระเอก เพื่อให้ เอ็ม ซี เล่า การกระทำบางอย่างของพระเอก เอ่อโดยที่คนอ่านอ่ะเขาไม่ล่วงรู้จิตใจของพระเอกโอ้เราเขียน เอ็ม ซี ต่างแยกจากพระเอก เพราะว่าเราต้องการให้คนอ่านรู้จำกัดเฉพาะในสิ่งที่ เอ็ม ซี รู้ เอ็ม ซี จะไม่รู้สิ่งที่อยู่ในจิตใจพระเอกนะคะ และ เอ็ม ซี จะไม่รู้ว่าพระเอกทำสิ่งนั้นเพราะอะไร และ เอ็ม ซี ก็จะไม่รู้ว่าพระเอกทำบางอย่างลับหลังเขาว่าไปทำอะไรมา อย่างเงี้ยมันทำให้เรื่องสนุกขึ้น เขาถึงได้แยก เอ็ม ซี กับพระเอก อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าพระเอกกับ เอ็ม ซี แบบเป็นอย่างเงี้ยคุณเขียนปกติได้เลย ไม่ต้องมาสลับมุมมองสายตา อย่าลืมว่าสลับมุมมองสายตามันทำให้เกิดพระเอกสองคนในเรื่องของตัวเอง อ่ะคุณฟังดีๆนะ สลับมุมมองสายตาทำให้เกิดพระเอกสองคนในเรื่องของตัวเอง ยกตัวอย่างเรื่อง The Last Nightmare นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นของครูเองอะนะคะ พระเอกเนี่ยคือปวิน นางเอกคือระดา เอ่อทำไมถึงได้แยกตัวละครสองตัวคุณดูดีๆนะ ปวินเนี่ยเขาเป็นพระเอก ในเรื่องราวของเขานะ ระดาก็เป็นนางเอกในเรื่องราวของเขา เพียงแต่มันมาเป็นเรื่องเดียวกันไง มันมาอยู่ด้วยกัน ประวินกับระดาเขามาอยู่ด้วยกัน อย่างไรก็ตามนะ คุณดูแบบนี้นะ คุณเห็นยังว่าคุณเห็นหรือยังว่าการเขียนสลับมุมมองสายตาทำให้มีตัวละครนำสองตัวปวินก็เป็นตัวละครนำในเรื่องของปวิน ระดาก็เป็นตัวละครนำในเรื่องของระดามันไม่ได้ทำให้คนหนึ่งเป็น เอ็ม ซี คนหนึ่งเป็นตัวตัวละครนำไม่ใช่นะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ทีนี้ ครูพูดถึงข้อข้อที่สามเนี่ยครูบอกว่าการสลับมุมมองสายตาเมื่อเราสลับมุมมองสายตามันต้องมีผลต่อเรื่อง มันต้องมีผลต่อโครงสร้างเรื่องมีผลต่อพล็อต แต่เรื่องของคุณอะคุณรู้ป่ะมันไม่ใช่เรื่องเดียวมันคือสองเรื่องเรื่องของปวินอะก็เรื่องหนึ่งเรื่องของระดาเรื่องหนึ่งเพียงแต่มันมามีความเกี่ยวพันกันเป็นเรื่องเดียวต่างหากนะ เพราะอะไรครูถึงได้แยกสองเรื่องแบบนี้ครูแยกตัวสลับตัวละครอย่างนี้เพราะว่าอะไรวะเพราะว่าในเรื่องของปวินน่ะ ระดา เป็น external conflict เป็นเป็นปมขัดแย้งภายนอกอ่ะปวินมีความต้องการที่จะตายแต่ระดาขวางตลอดระดาไม่ยอมให้ปวินตายดังนั้น ในเรื่องของปวินน่ะ ระดาเป็นอุปสรรคหลักของปวิน ส่วนในเรื่องของระดาในเรื่องของระดาระดาเนี่ยเป็นตัวละครนำเป็นนางเอกถูกไหม แล้วระดามีความต้องการอยากให้ปวินน่ะมีชีวิตอยู่อ่ะระดาอยากให้ปวินมีชีวิตอยู่ดังนั้นปวินเนี่ยค่ะเป็นอุปสรรคหลักของระดาเพราะมันอยากจะตายอยู่เรื่อย อ่ะเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องใช้วิธีสลับมุมมองสายตาเพราะว่าตัวละครแต่ละตัวมันก็เป็นตัวละครนำในเรื่องของตัวเองแล้วตัวละคร นำในเรื่องเนี้ยเนี่ยนะ มันไปเป็นอุปสรรคของเรื่องนี้ เออส่วนตัวละครนำในเรื่องเนี้ย มันก็ไปเป็นอุปสรรคของเรื่องนี้ แล้วมันก็ลงเอยจบโดยเส้นทางซึ่งสองเรื่องนี้มารวมกันในตอนจบ นี่คือเหตุผลว่าเพราะอะไรถึงได้สลับมุมมองสายตาดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องระลึกเอาไว้เสมอเลยนะคะ สลับมุมมองสายตาไม่ได้ทำให้คุณมี เอ็ม ซี สองตัวแต่ทำให้คุณมีพระเอกสองตัวค่ะ กลางตุลานี้นะคะครูวันนะคะจะทำบุญกฐินสองวัดแล้วก็โรงทานสองวัดถ้าหากว่าใครสนใจร่วมบุญกับครูนะสามารถที่จะ inbox เข้ามาเพื่อร่วมบุญได้นะคะแล้วก็ครูได้เอาหนังสือที่ครูอ่านแล้วอ่านแค่คนเดียวนะอ่านครั้งเดียวด้วยเอาออกมาขายรวมทั้งกองดองที่ยังไม่ได้อ่านนะคะเอาออกมาขายค่ะเพื่อที่จะนำเงินนะคะเข้ากองกฐินโรงทานนั่นเองค่ะซึ่งครูได้ใส่ลิงก์ไว้ให้พวกเราแล้วนะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เข้าไปเลือกดูได้นะคะอย่าลืมเช็คที่ส่วนของบรรยายก่อนนะว่า ครูได้ขายขายเล่มไหนไปบ้างแล้ว ครูได้เขียนเอาไว้ตรงนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่สนใจหนังสือ ตอนนี้ครูมีคอร์สทำบุญนะคะก็คือคอร์ส Flash Fiction นะเเรื่องสั้นขนาดสั้น สาม วันส่งประกวดได้ค่ะ ซึ่งคอร์สนี้นะคะ คุณร่วมทำบุญเท่าไหร่ก็ได้เข้าเรียนได้เลยค่ะ inbox มาเลยนะใน inbox page นะคะ เรียนผ่าน Facebook เป็นการเรียนผ่านกลุ่ม Facebook เรียนออนไลน์ดูซ้ำกี่ทีก็ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคุณรู้ไหม ครูเห็นว่าพวกคุณหลายคน inbox มาถามครูว่าครูอ่านให้ไหมครูอ่านเรื่องสั้นให้ไหมครูอ่าน งานให้ไหมเนี่ย ตอนนี้ครูเปิดคอร์สมินิอ่านเพื่อที่จะแบบว่าช่วยทุกคนเนี่ยนะคะคอร์สมินิอ่านของครูนะ คือคุณเอางานมาให้ครูอ่านให้ แล้วครูก็จะอ่านและทำคอมเมนต์ให้ เป็นคอมเมนต์ลักษณะที่ว่าเรื่องเป็นยังไงอ่านแล้วรู้สึกเป็นยังไงนะคะแล้วก็ควรที่จะแก้ตรงไหนบ้าง แล้วพอครูทำคอมเมนต์เสร็จครูก็จะส่งกลับให้คุณนะคะถ้าสนใจเป็นมินิอ่านนะก็สามารถที่จะติดต่อ inbox ได้เลยเช่นกันค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะวันนี้ค่ะขอจบเพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย